สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่หนูค่ะพี่น้อง แม่หนู เสียดายค่ะพี่น้องเอ้ย เลขแม่หนู 06 งวดก่อนๆ งวดวันที่ 16 เมษา มาออกวันที่ 1 พฤษภาพี่น้องเอ้ย มาย้อนหลังค่ะ เสียดายนำแม่หนูอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่หนูกะฝันดีแล้วค่ะพี่น้อง งวดนี้ว่าสิแก้ให้พี่ให้น้องว่าซั่นว่า ฝันดีนั่นจะเป็นโตใดนะคะ เฮาไปตามกันเลยค่ะ ดีค่ะแม่หนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC
บ่ได้มาตั้งโดนตั้งนาน เพราะว่าคายากงานเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็อย่าว่าเด้อค่ะเด้อ มาช้าแต่ก็มาเนาะค่ะเนาะ แม่หนูก็ได้ เฮาให้กันตัวใดก่องวดนั้น มันเข้าบ่ บ่เข้าเด้เนาะ
บ่เข้า
ข้อยก็ลืมเนาะ
บ่เข้า เอาว่า
แม่หนู มันมาโตเก่าของเจ้าบัดใดแท้ เจ้าให้งวดวันที่ 1 อ่ะ งวดวันที่ 16 เมษาน่ะ เจ้าให้ 06 แหม
แม่น
เออ ข้อยได้เบิ่งอยู่ในสมุดน่ะ มันมาย้อนหลัง
มันมาย้อนหลังนำก้น
เออ
ก็ได้เบิ่งอยู่คือกัน
โอ้ยเนาะ
คิดพ้ออยู่แม่ ให้เลขเพิ่นไว้แต่งวดนั้น มันเพิ่นดันมาออกงวดนี้ว่าซั่นว่า
เออ
บัดนี้มื้อบ่ได้มานั่น มันเป็นอันคืนสุดท้าย แต่ว่าตีแล้วก็เลยบอกลูกซื้อ แต่บ่คิดว่ามันสิเป็น 88 ฝันว่าได้ปลา กับมีเพื่อนมาแต่งงานสามคน แม่ญิง แม่ญิงผู้นั้น เหลืออยู่ เหาะขึ้นไปเทิงฟ้าอยู่ผู้หนึ่ง เหลืออยู่สองคนว่าซั่นว่า
เอ้า
ก็เลยมาซื้อเลขคู่ บอกเขาซื้อเลขคู่
จ้ะ
ซื้อ 44 หรือ 48 ว่าซั่นว่า บ่คิดว่ามันสิเป็นนั่น
เป็น 88
จ้ะ นั่น
บ่แล้ว มันก็บ่ได้คิดแล้ว เพราะว่าแม่ญิงแหม แม่น แม่ญิงมันก็นามสี่เนาะ
แม่นว่าน้ำสี่ แต่ว่าแม่ญิงมาแต่งงานสามคน อ๋อ เข้าพาขวัญว่าซั่นว่า เหาะขึ้นหนีไปผู้หนึ่งว่าซั่น
เลยเหลือสองคน
เว้าบอกลูกเด้ เลยเหลือสองคน
แต่ว่าผู้หญิงคันสองคนนี่บวกกันมันก็เป็น
แม่นแปด นั่นล่ะ ก็เลยว่า
มันก็เป็น 88 โอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่ตีลึกแล้ว
แม่น บ่ตีลึก ซื้อ 48 กับ 44 เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็เลย
แต่ว่าเสียดาย แต่ว่าโต 06 นี่แหม มาย้อนหลังนะ
มาย้อนหลังเต็มๆ เป๊ะเลย
แหม เลขแม่หนูมาย้อนหลัง
จั่งใด๋ค่อยมาย้อนหลัง
ตรงๆ เลยแล้ว
บัดนี้ มื้องวดนี้
เอาไหม
บัดนี้ งวดนี้ฝันว่าไก่น้อยเจ้าของ
16 พฤษภาคม แม่น 68 เนาะ บัดนี้
จ้ะ งวดนี้นี่ฝันว่าเขาเจ้าเอาไก่น้อยมาให้สามโตเด้ อันผู้ตายเพิ่นเอิ้นว่า หล่า หล่า ว่าซั่นว่า เอาไก่บ่ ว่าซั่นว่า ไก่อยู่ไสล่ะแม่ ว่าซั่นว่า ไก่นี่สามโตงามๆ หล่า ว่าซั่น เลยได้ไก่สามตัว หัวเมียขึ้น แม่เอาตั๋วแม่ ว่าซั่นว่า ได้ไก่สามตัว ว่าซั่น งามงามตัวไก่นั่น โอ้ เพิ่นเอามาให้ในความฝันนั่นน่ะ
ได้เลขมาบ่นี่
อันได้เลขไก่ได้บ่ว่าติ
เออ
อันพากันนั่นตีเลข 61
เอาไก่จั่งใดคือสิไปตีเลข 61 ที่
อันบ่ พากันไปเสียหญ้า ไปเสียหญ้านี่ก็เลยไปเห็นงูอยู่คู่หนึ่ง เลยตีว่าอัน 77
จ้า
บัดนี้เลยว่าอัน 77 อัน 17 17 บ่ หรือ 61 บ่ ว่าซั่นว่า งูเป็นหยังค่อยสิเป็น 61 บ่ ว่าเอาอันนามของอันผู้เฒ่าว่าเห็นงู งูอยู่บ้านของเพิ่นน่ะนะ หม่องไปเสียหญ้า
เอาแล้วมันเลขบ้านเพิ่นตัวใด
อันเลขบ้านของเพิ่น 61
เอาเลขบ้านก็ 61
แม่น นั่นล่ะก็เลยมาฝันอยู่เฮือนเจ้าของนี่ล่ะ มาฝันอยู่เฮือนว่าได้ไก่สามโต
ได้เลขตัวนั้นมา
จ้า ก็เลยว่า ถามกันกับเขาเจ้าว่าซื้อบ่เลข อ๋อ ว่าสิซื้อหยอดไว้อยู่ เขาเจ้าว่า บัดนี้ผู้นั้นก็ฝัน ฝันว่าโลงอันผีทับเจ้าของ อันนี้ก็เลยพากันตีเลขมา ตีเลขมานี่ได้มาฮอดเฮือนนี่ได้มาฝัน ฝันว่าได้ไก่สามโต แม่เอามาให้ไก่สามโต ว่าซั่น
ไก่ก็บ่ต้องไปตีหยังหลายแล้ว ไก่ก็ 93 แหละ
ก็นั่นล่ะ ก็เลยสิตีส่ำนั่นล่ะพี่น้อง
ซั่นนี่ แต่ว่าโลงทับผู้นั้น
แม่น
อายุผู้นั้นโตใดบัดนี้
อายุของเพิ่นนั่น 74 ปี
เออ นั่นแล้วบัดนี้
เพิ่นได้
อันโลงทับเนาะนี่เนาะ
แม่น เพิ่นว่าโลงทับเพิ่นแหย่เพิ่น เพิ่นเลยสิ บัดนี้เจ้าของอันก็เลยว่าได้เลขมานำเพิ่นแม่นบ่ บ้านของเพิ่น บ้านเลขที่
อายุเพิ่น
แม่น
อายุ
74
74 ปี
จ้ะ
แต่ว่าได้เลขมา ได้เลขมา 16 แม่นบ่
แม่น
เลขบ้านเพิ่นที่ว่างูเข้านั่นก็คือ อิหยังก็ 61
แม่น ก็ 61 นั่นล่ะ
เอา เออ
ได้พากันได้เลขมา เลยมาโสเรียงเลข เลยมาฝันอยู่เฮือนเจ้าของ
ได้เลข 16 มา
แม่น นาง นางเอาไก่บ่ เพิ่นว่า ไก่ไปอันเลี้ยงบ่ นี่มีแต่ไก่งามๆ ไก่นางฟ้าคือมึงว่าแม่นาง ว่าซั่น บาดนี้อยู่ไสล่ะแม่ ว่าซั่น นี่ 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 ว่าซั่นว่า เอา ว่าซั่นว่า เอา ว่าซั่น ได้ไก่สามตัว งามงาม เลยว่าบ่ตีหยังไปหลายแล้ว ก็สิตี 93 ซั่นตั๊ว ไก่ก็เก้าเนาะ
ไก่ก็เก้าอยู่แล้ว
บัดนี้
93 92
จ้ะ
ไก่สองขา
บัดนี้อี
เอา 92 นำบ่
เอา
เอาเป็น 92
จ้ะ เพราะว่า นำ ซื้อขึ้นซื้อลงอยู่แล้ว
เพราะว่าไก่สองขาบางเทื่อน่ะ อาจจะบ่ออก 93 มันก็อาจจะเป็น
จ้ะ
92 ไปจั่งซี้แหม
ซื้อขึ้น แต่เก่า ซื้อลงเนาะ
ซื้อขึ้น จ้ะ ซื้อลง
บัดนี้แมว แมว แมวเด้อพี่น้อง แมวก็ออกลูกสี่ตัวเอาโลด นั่นล่ะ แมวตัวนั้น คันว่าแต่มันนั่นมาบัดรอบแรกน่ะมันสิเข้าเป๊ะโลดเดะ ซุเที่ยเอามันมาแต่โคกมันก็มาเข้า เลขน่ะ บาดนี้เข้านำๆ หลายงวดอยู่เดะ เทิงเลขไทยเลขนั่นลาวเฮา บัดนี้มาเอามื้อคืนนี่มันมาคลอดลูก มันแอ่ว มาแอ่วนอนอยู่ตัก น้องชายก็มาลูบ มันสิคลอดลูกติ เอาลูกมันสี่ตัวว่าซั่นว่า มันละคำเบิ่ง มันละว่าแม่นนั่นเป็นนั่นผู้สิทำคลอด ก็ได้ไปคลอดให้มันอีหลี มันเอาน้องไว้ให้ เขาเอิ้นแห่ติ แห่แมวเนาะ
อาจจะแห่แมว
แม่น มันบ่ทันได้หวิดอยู่ ก็เลยได้ไปทำคลอดให้มัน ดึกๆ
ได้ไปทำคลอดเลยออกมาได้สี่ตัว
แม่น ได้สี่ตัว นั่นล่ะ ก็สิว่า ตัวนี้
มันก็เลยเป็น 74
จ้ะ
คือกันคันตีแม่นบ่
แม่น
เลยเอาสี่มาใส่
แม่น เพราะว่าอีหลอดนั่น เลข 7 นั่นอยู่ของมันตลอด เลข 7 กับเลข 0 อยู่ในตัวมันเลย อยู่ในตัวของอีหลอดละม่นเหลืองขึงอยู่ในอัน
มันก็เลย
ผิวของมัน
ก็เลยบ่ต้องไปเขียนอีกว่าติ
บ่ บ่ บ่
เอา 74 กับโลงทับยายนี่ อายุดิ อัน 74 นี่มันโตเดียวกัน
แม่น จ้ะ บัดมาฝันว่าได้ไก่เนี่ย ไก่ก็ได้สามตัว อายุของ
ได้เลขตัวนี้มา โต 6116 มาแม่นบ่เพราะว่าไปเห็นงู
จ้ะ เห็นงูคู่หนึ่ง เกี่ยวกันกลับไปกลับมาอยู่ ก็เลยมันสิเข้ามาหาคน
งูบ่ งูเขียว น้ำเจ็ดติวะ
ค่ะ น้ำเจ็ดนั่นล่ะค่ะ นะงู ก็นี่ล่ะ ก็จั่งว่า อายุของผู้นี้ก็ 74 ปี งูก็น้ำเจ็ด งูมาสองตัวก็เลยพากันเว้ากันว่าสิซื้อ 72 บ้านเลขที่ของเพิ่นก็
บ่เอา 72 ลงอีก
61 เอาลงไหม
เนาะ มันเป็นไอ้งูนี่ตีเอาเด้อ
งูมาสองตัวค่ะ งูมา
ข่อยก็ว่าตัวนี้ล่ะ ข่อยก็เลย ข่อยก็ว่าสิตีตัวนี้ล่ะ 72
งูมาสองตัวก็เลยพากันตี 71 72 เพราะว่าคันว่า 71 อัน งูผันมาสอง ก็เลยสิพากันว่าเอา 72 บัดนี้อันตัวนี้นี่ ก็เลยว่าคันซื้อขึ้นซื้อลงก็ซื้อ 62 61 ก็แค่นั้น
เลขบ้านตัวนี้ 61
แม่นค่ะ
ฝันว่ายายนั่นถืกโลง แม่นเพิ่นฝันหรือว่าเจ้าฝันก่อน
เพิ่นฝัน เพิ่นเป็นผู้ฝัน
เพิ่นฝัน
แม่น เพิ่นเป็นผู้ฝัน ฝันแล้วแล้วเพิ่นว่าโลงนั่นทับเพิ่น เพิ่นเลยสิหมุนออกปล่องนี้ พอดีเลยเห็นงูมาเรือนเพิ่น ก็เลยถามเพิ่นว่า
อ๋อ
บ้านเลขที่ยายเท่าใด เพิ่นเลยว่า 61 พอแต่ว่าบ้านเลขที่ 61 ก็เลยถามอีกว่าอายุเพิ่นเท่าใด เพิ่นว่า 74 74 พอตั้งแต่นั้นมาเลยพากันตี งูมาสองตัวก็ 72 บัดนี้ของเจ้าของ
งูก็เข้าบ้านอีกต่างหากแม่นบ่
งูน่ะอยู่นอกบ้าน
อยู่นอกบ้านแต่ว่า
อยู่เทิงกกไม้ มันสิเข้าหาคนคนอยู่นั่งอยู่หั้น้ก่อน
โอ อ๋อ
บัดนี้พอตั้งแต่นั้นมาอีก
งูเขียว มันก็เป็นโชค
ก็เลยมาเรือนของเจ้าของ ก็เลยมานอนฝัน ฝันว่าได้ไก่สามตัว แม่ว่าไก่นางฟ้ามึงล่ะ แม่เอามาให้สามตัว เพิ่นว่าน่ะ บัดนี้พอดีผู้อ้ายนั่นเลยว่าเจ้าของฝัน ฝันเห็น เป็นกับแก้ใหญ่หล่นเปะลงใส่ แม่ดึกกบาลใส่ มื้อนั้นเพิ่นวุ่นวายหลาย เขาเจ้าก็เลย ผู้นี้ก็เลยอธิษฐาน พออธิษฐานแล้วแล้ว แม่ก็สิไปเฮือนหาลาวหั้นตั่ว
เดี๋ยวจะไปเอานำลาวดอกอันนั้น
จ้ะ
บ่ทันได้เว้า เพราะว่ามันสิหลายโตไป คืออันนี้ แล้วโค้งสุดท้ายก็อาจจะมาอยู่เด้อ
ค่ะ
มาจ่อๆ วันที่ 14 หรือ 10 ใดนี่ล่ะ อาจจะมา วันที่ 16 สิบ่ได้มา
จ้ะ
เพราะว่า 16 ก็คางานแต่งเขาอีก เออ แต่งานกับงาน ก็เลยเป็นว่าเนาะ เป็นว่าเลขเจ้านี่ ไปเห็นงูอยู่บ้านหลังที่ไปเสียหญ้าแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
เออ ไปเสียหญ้า ไปเห็นงูเลยพากันตีเอา 16 แม่นบ่
อันว่า อันที่อันว่า 16 น่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่น
โอ้ 16
งูนั่นไปคู่หนึ่ง แม่นค่ะ
เออ เออ
งูมันไปคู่หนึ่ง บัดนี้ อันที่ตีอันโลงทับเพิ่น บัดนี้
แต่คุณยายคนนั้น
อายุของเพิ่น
ฝันว่าโลงทับเพิ่น
แม่นค่ะ
ก็เลยมาตีเอา 74
แม่น
โอ้ บ่แม่นตี ตี บ่ตี แต่ว่าเป็นอายุ
แม่น อายุของ
อายุเพิ่น 74
จ้า
มาประกอบกันกับแมวเจ้าออกลูก
ออกลูก สี่โต
สี่โต
แม่น เพราะว่าแมวนี่ ที่ติดอยู่ข้างของลาวนี่สิเป็นเลข 7 ครึ่งหนึ่งอยู่ อยู่โตของลาวน่ะ ลาวมาคลอดลูกสี่โตเมื่อคืน
ก็เลยเป็น 74 คือกัน แม่น มาตรงกัน
เลยว่าเป็น 74 มันตรงกัน บัดนี้มาฝันอยู่เฮือนนี่ดิ เมื่อคืนวานนี่
ได้เลข
ก่อนแมวสิออกลูกนี่ ก็เลยมาฝัน ฝันว่า มาลางแม่นั่นมาบอกว่า ไก่นางฟ้าแม่เอาให้มาสามโต เนี่ย
ค่ะ
เลยว่าได้ไก่ สามตัว ไก่งามงาม
จ้า จ้า
เอาว่าซั่นว่าแม่เอาให้ไปเลี้ยงว่าซั่น
ก็เลยตี 93
จ้า ก็เลยตี
92 นำเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลง
จ้า
แต่ว่างูนี่ก็เลยมาตี 72 แม่นบ่
แม่น งูนี่ 72 เพราะว่ามาสองโตเฮียงกันสอง
เอา พี่น้อง จังซี้ล่ะ เอาแล้วเด้อบาดนี้สิขอสรุปเด้อบาดนี้ ก็ขอขอบคุณแม่
จ้า
หนูนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ พี่น้อง อ่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง สิบ่เว้าหยังหลายให้ แต่ว่าเน้นตัวใดอยากถามอยู่ แม่หนูมักตัวใดมา
อัน 72
มัก 72 เนาะ
แม่น
เออ เน้นตัวนี้เด้อพี่น้อง เน้น 72 ตัวเดียวเด้อบาดนี้ แม่หนูเน้น 72 ตัวเดียวนะคะ เพิ่นก็ได้สอนให้ฟังแล้วนะคะ เพราะว่ามันหลาย ก็เลยขอสรุปให้แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแค่แนวทางเด้อ แต่ว่าตัวที่เน้นก็คือ 72 ค่ะพี่น้อง เอา เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคหมานๆ นำแม่หนูในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะคะ สวัสดีค่ะ